สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเนาะค่ะ <laughs> ก็กลับมาพ้อกับยายวาดคือเก่าจ้ะมื้อนี้ก็พ้อบ่าวเขตกับช่องวาสนาพาลุยเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นเขามาหาเก็บเห็ดคือเก่าแหละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้จักสิเอาเห็ดอีหยังแน่ล่ะจ้ะมื้อนี้ คาดว่าก็สิเอาหลายอย่างหลายแนวอยู่ เห็ดน้ำหมาก เห็ดกอ เห็ดระโงก เห็ดเผิ้ง เอาเบิดละจ้ะ เห็ดเผาะหมู่นั่นน่ะ ไปพี่น้องไปลุ้นนำเฮาเบิ่ง เพราะว่าตอนนี้พ้อเห็ดแล้วจ้ะ พ้อเห็ดแล้ว
สวัสดีครับ
ผู้ร่วมเดินทาง
มาแล้วพี่น้อง แต่ว่ากะตาเป่าอยู่
นี่ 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 นี่
แต่ว่าเห็นแล้วล่ะ โอ้ ของแท้เลยตัวน่ะ
ของแท้แล้ว เห็ดเผิ้งแดงแล้ว
จังเอียงกัดเพิ่นไว้ จังเหลียวเห็น
บ่เด้อ
คันบ่มีแนวกัดก็บ่เห็นเลยนะ
พี่เด้ โอ้ เริ่มต้นก็มาแล้วเด้อพี่น้อง พี่ดอกนี่ ตามให้ทันนะ คนเก็บ
ดอกแดงๆก็ยังสิบ่อยากเห็นอยู่พี่น้อง
เห็ดน้ำหมาก ก้อนหน่อย
ดอกงามแต่ละเนาะ
ก้อนหน่อยเนาะ
โอ้ ดีดีดี โอ้โห โอ้โห ยางงามเลยตัวน่ะ ยังกัดขาขึ้น
ลองดู อีหลี
เนียน เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้งก็ได้เห็ดนาแล เห็ดตะไคร้ มีสามดอกเลยพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง โอ้ เหลือครึ่งหนึ่ง
ครึ่งก็เอาครึ่ง
ครึ่งก็งามปะ
ฝนแล้งโดนหลายพอตกลงมา เห็ดออกซ้ำมาปีอรดพี่น้อง หากบ่ดก ออกทุกอย่าง เห็ดระโงก เห็ดเผิ้ง
โอ้ มันเหลืองน่ะเนี่ย มันเห็นเหลืองๆอยู่น่ะ
โอ้ นี่ แม่นแม่น ไข่จอยแท้
เนาะ บ่สมบูรณ์เลยมึงน่ะ
ตกที่นี่อันเดียวเนาะ
ตาเป็นแต่ละ
เป็นตะเงิดบ่เฒ่า สารพัดเอาโลด
เนาะ
จักหน่อยก็สิพ้อนกยูงกินนี่
ยังละหน่อยละหน่อยอยู่
ออกสุกอย่างพร้อมกัน
ขาวหรือเหลืองเนี่ย
โอ้โห คือกัน
ขาวนี่นะ ยังมีไข่น้อยอีกพี่น้อง
เนาะ
ใส่ไปก่อน
สีขาว จุ่มอยู่
นี่อันเดียวเนี่ย
โอ้ ดอกเดียวดอกเมีย
สร้างเป็นเลย
สามไข่เถอะ
สามไข่พี่น้อง พี่ไข่หนึ่ง มีสองเลย
ถ้าเป็นจุ่มมันก็สิบ่ทันผู้ไต่นะ สวยๆเลย ยายวาดมีจุดมุ่งหมายหลายหม่องพี่น้อง มื้อนี้สิไปฮอดบ่ ถ้าเห็ดละโงกออกแล้วมันส่วนจั่งซี้ล่ะ พี่น้องเอ้ย พอแล้วบัดนี้เด้อ จูมทั้งนั้นเลยพี่น้อง นี่สอง เป็นสี่ เห็ดน้ำหมากพร้อม อยู่พุ่นอีกสอง เป็นหก โอ้ เหยียบซะนะผู้กะ เพีย เปิดเบิ่งกันนะ ว้าย เจ็ดจุ่ม นะ จัดการ ว่าบ่ได้เอิ้นให้มาเบิ่งเด้ เคยออกหมู่ นี่ก็ยังได้เจ็ดแล้ว เจ็ดเด้เนาะ
โอ้ ไปทางไหน เพชรนี่เพิ่น
โอ้ ออกให้ข่อยบ่เนาะ
เพชรหนีบ <laughs> หนีบคักหนีบแน่
สิหาเบิ่งหมู่อีกก่อนพี่น้อง บริเวณนี่ล่ะ ออกหม่องเก่าเป๊ะๆเลย เอา
โอ้โห พี่น้อง มาเบิ่ง
นี่ มีจักอันล่ะ
เห็ดอันเดียว
อ๋อ เห็ดละโงกโพน
ขามันพอแขน
โพนอีหลี ขยันจังเดียวเห็นติ
เบิ่งขาเพิ่น บอกกับไงพี่น้อง
นี่ เขา
เพิ่นเอาไปแล้วพี่น้อง เหลือดอกเดียว
เสียงเอิ้นกันมามาอยู่
เห็นทีละอันเนาะมาเนี่ย
เห็นทีละอัน หม่องเขาประเทนดกเนี่ย นางพญา อุ้ย เก็บเหยียบไข่ เบิ่งดูพี่น้อง
ว้าย บ่เห็น เหยียบถืก
ถ้าถกอีกหน่อยหนึ่ง เบิดเลย
หมุนแทนบ่
ย่ออ่อนปอน
อยู่ลึกเนาะ
เห็ดบ่มีอันนั้นพี่น้องเอ้ย บ่มีอันหญ้า ไฟไหม้คักหลายหม่อง ขวดเอาคือเห็ดเผาะเนี่ย
ดินทรายดำ
ให้อีกสองไข่ ขึ้นจากดินนะ ฟางเห็ดเผาะแตกทั้งหมด อันนี้เขาก็เก็บตามไม้ที่เคยเก็บอยู่เนาะ ย่างกะไกลเนี่ยยังบ่ออกดกดอกเด้อจ้า เห็ดก็ได้
เนาะ เนี่ยมีไข่หน่อยอยู่
ยายวาดเด้อ เอาเก็บมาก่อน ที่ถมไว้
แกมใหญ่ดิ
เฮ้ย พ่อว่าวเขียดเด้อพี่น้อง มาไต่แต่ตี 4 ติ
ตี 5
มาตี 5 ซั่นวะ
ฮอดที่ตี 5 ครึ่ง
เนี่ยเบิ่ง เห็ดระโงกอยู่นี่สองดอกพุ่น
สองจูม เหลือง
สีเหลือง ควายไปนี่แล้ว มันเห็ดออกใหม่มันก็ธรรมดา บ่ขึ้น
ยังสิบ่ขึ้นอยู่ เบ้าเพิ่น
ปาด เลิกเลยล่ะ
เลิกอะ
บ่ได้เหลียวเบิ่งย่างขามหัวมันนี่
เห็ดเผาะติ ออกห่างทางนั้นพี่น้อง อ๋อ บ่แม่น ว่าแม่นๆ ดอกไม้ ตรงนี้มีแต่ไข่เลยจ้ะเนี่ย เห็ดระโงกจ้า เก็บเห็ดเผาะแล้วก็มาเก็บเห็ดระโงกต่อ เพราะว่าเก็บอยู่เทิงพี่น้อง เก็บก่อนเด้อ ยังสิสอมขา ไข่หนึ่งกำลังออกจากเบ้า พี่น้อง ย้ายกันเลยบัดนี้พี่น้อง นี่ ขอโทษขออภัยเด้อ เก็บเห็ดมือเดียว นี่สามไข่ อีกสองไข่ อุ้ย โอ้ โอ้ เห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้งอันนี้แซ่บ โอ้ เพียงเงาหนึ่ง โอ้ อีกไข่หนึ่ง โอ้ สองจูม สวยๆเลยจ้า ดอกนี้นายุ เพิ่งเข้าจ้ะ พวกขาว จ้า เห็ดปวกพี่น้อง โอ้ย ว่ะ ยังสวยเลย มีสองดอก ไข่อีกแล้วจ้ะพี่น้อง สามไข่ หม่องเก่าเลย
อ่อนอยู่แล้วมันไข่น้อยอยู่
เก็บเห็ดเผาะต่อพี่น้อง
ออกจากดงเห็ดระโงกพี่น้อง เข้าป่าเห็ดเผาะบัดเนี่ย
เดี๋ยวสิเก็บพวกไปพุ่นจ้ะพี่น้อง
เนี่ย เห็นอยู่ เนี่ย โอ้ หลายอยู่
สิบ่มีรอยเลยบ่
เออ
โอ้ คือตายาวแท้ หันอยู่คือไก่
เนี่ย พี่น้อง
ขาวอยู่ตัวละ
เชื่ออีก สองไข่ตัวน่ะ เอ้า ไข่หนึ่งอยู่ล่างนี่ สามตัวน่ะ
นี่
ใส่ โอ้ บัง
เกาขึ้นให้มันบ่เห็นนี่ เก็บไปเก็บมาอยู่เต็มกระตาแล้วพี่น้อง โอ้
พออีกแล้ว
เพาะก็ได้ มันขนาด เรื่องใส่ได้อยู่ สำหรับผู้ถามว่ามันแก่ไปเหรอเนาะ แต่มันก็มีแก่แน่อ่อนแน่เนาะ
เนี่ย
อ่อนๆอยู่ก็มี
อ่อนก็มี หมากใหญ่ก็อ่อน
เกิดใหม่ ทั้งเก่าผสมกัน
เออ
โดนแล้วพี่น้อง เก็บเห็ดเผาะไปมากไหม ตื่นเลยติผู้ลางคน
เอ้ย พี่น้องเอ้ย
ไข่บักใหญ่
จัก 50 ไข่แล้วก็บ่ได้เนาะ
สองไข่
ไข่ใหญ่ๆจังสิวะ
แม่นบ่ โอ้ย หมู่อยู่ไสเนาะ บาดตาก็บ่อยู่หม่องอยู่บาด ป๊าด พี่น้อง
ออกที่ต้นไม้อยู่พี่น้องเอ้ย มีบุขึ้นมาพอพอดี สองดอก อย่างนั้นเลย
ตัวน่ะ โอ้ ดอกละเจียว
ปนอิ่มเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ดอกเดียว
ไปเก็บเห็ดเผาะอีกจ้ะ
เก็บเห็ดเผาะพี่น้องบัดนี้ โอ้ย อันนี้เว้าเลย
โอ้
เยอะอยู่
เก็บเห็ดยามนี่บ่ได้เคลียร์ดอกพี่น้องฝนตก เก็บบ่รด
โอ้หอยกัน
ไข่เป็ดว่าซั่นว่าพ่อเบาเขียดว่า
ไข่เป็ดพี่น้อง จ้ะ
จะไข่
ที่เป็นอันเดียวเนาะบาทเลยเนาะ
อาดโธ่ ขาวตูนพูน
นี่ล่ะ
โอ้ยหอยเขาจิ้มเอาอันนึง
โอ้แม่นอีหลีเนี่ยแม่นอีหลีพี่น้องใบตองโปกอยู่เขาบ่เห็นทางที่ เพิ่นบ่เห็นเฮาเห็นเขาก็เอาเนาะ
ว้าย จงให้เพิ่นก็เอาจงไว้ตัว
ก็เอาไปอีหลีนะคือว่าน่ะ
พอไข่แล้วก็พอจูม แต่ไข่เนี่ย ย่างจนเมื่อยพุ่นเด้อล่ะพี่น้อง
โอ้เบามันจะกี่ดิ
จังพ่
บอกอะไรเนาะ โอ้กี่ดินหลายๆพี่น้องกี่ดินเต็มมาเลย
อย่างจนว่าพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยจังพอ จุ่ม คุณน่า
นี่คือจุ่มเลื่อนๆแล้วตัวเนี่ย
คุณน่าโอ้ยไข่ก็มีพุ่น
ไหน
พุ่นไข่
หมูใหญ่
พอจนได้พอจนได้จ้า พุ่นน่ะปันปลูกปันปลูก อาญะบ่ บุ้ย
อันนี้ ต้นเพชรนี่เพิ่นครับ บ่ได้เลย
โอ้ย
แย่กันจังได๋เนาะ
กินท่าใดติ โอ้โห โอ้ย
โอ้หาดอกมันตัวน่ะ ทำซีบ่แม่นน่ะ เอาบาดนี้พี่น้องมีกองอีได้บาดนี้
คนนี้
เน้นหน่อย
ไข่
มาที่นี่ไข่พี่น้อง มาหาไม่แต่ตุ่ม <laughs> มาที่นี่มีแต่ไข่
แค่น้อยๆเอาอยู่บ่
บ่
จังไงก่อน
แต่กระเดียมมาเลยเสียงก็สนิทกันเลยมือก็เป็นขาแล้ว
เยี่ยม แล้วผู้หน่อยสิ ให้เราหงกเหลืองพอซ้ำนี่ละนี่ เบิดบืนแล้วเนาะ เพิ่งจะ เพิ่งข้าม
โอ้ สูงหน่อยเนาะ เพิ่นเบาเนาะ โอ้ คือดีแท้
ทางพี่น้อง
งาม
เอาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ถึงช่วงท้ายของเฮาแล้วจ้ะมื้อนี้ มาเบิ่งผลงานของเฮาเนาะจ้ะเนาะ
หมาน
นี่เป็นเห็ดเผาะเนาะจ้ะพี่น้อง
อันนี้เห็ดระโงก
เก็บเต็มกะต่าคือกันละ เห็ดระโงก เห็ดเผิ้ง เห็ดรวมนะจ๊ะนี่
เห็ดนาแลนาขาวก็มี
ก็ออกห่างๆเด้อจ้ะ บ่ทันได้ออกทั่วไปดอกเด้อจ้ะพี่น้อง เห็นยายวาดก็พอบ่าวเขตได้ส่ำนี่ก็บ่ธรรมดาเด้อจ้ะ ย่างไกลอยู่จ้ะ หม่องละดอกสองดอกสามดอกไปเนาะ กว่าสิพ้อเนาะจ้ะ สองดอกสามดอกที่ๆก็สิไคตัว อันนี้ โอ้ ก็ย่างไกลแน่อยู่เนาะจ้ะเนาะ จั่งค่อยได้ค่อยหมาน
อันนี้เผิ้งแดงก็ห่างๆ ห่างอีหลีพี่น้อง
มื้อนี้ได้บ่หลายอันที่เห็ดเผิ้งแดง
เนาะ
มื้อวานได้หลายอยู่จ้ะ จั่งใดก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนเด้อจ้ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่น้อง เพื่อเฮาจะได้พ้อกันในคลิปใหม่ต่อไปเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็ขอบคุณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อยแล้วพี่น้อง
เบิดแฮงย่างแล้ว